สาววารินอินดี้สวัสดีจ้า มาละเด้อมาละเด้อมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วค่ะ สาววรินทร์อินดี้สวัสดีจ้า หลังจากที่ห่างหายไปสองสามมื้อนะคะพี่น้อง มื้อนี้ <laughs> คือเก่าพี่น้อง ออกหน้าค่ะ เห็นบอลนี่บรรยากาศทงไฮทงหน้าค่ะ น้องไม่ลงลูก มากับบักขี้ดื้อคือเก่าค่ะพี่น้อง กับเบาเนา ลาปลาโดค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเบาเนาเพิ่นกำลังซิดอยู่ค่ะตอนนี้ นี่ค่ะบรรยากาศด้านหลังสาววรินทร์ สวยมากเลยจ้ะพี่น้องค่ะปุ่น ปุ่นค่ะพี่น้องค่ะเบาเนาแล้วสีดอยู่พูน กำลังทำการอยู่ค่ะ
กำลังทำการ
อืมกำลังทำการ
กำลังทำการ
อืมกำลังทำการซีดเบ็ดอยู่จ้า หาซีดน้ำคลองแถวบ้านนี่แหละค่ะพี่น้องคลองประปาแถวบ้านนี่ล่ะ มึงบ่าวเนาแล้วสิลากขึ้นว่าโซ่ได้บ่มื้อนี้ อืม ปลายทั้งกกใหม่ก็มีเด้อค่ะพี่น้องซีดเอาเทิงปลายใหม่พุ่นน่ะ บุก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 อันนี้อันนี้ห้อยปลาโดนยำมาแล้วนะ มาซีดเบ็ดเอานี่ต้องอดทนคักเด้อค่ะพี่น้องค่ะบ่คืออั่น บ่คือไปซีดเบ็ดโอ้ไปตื้อแหเด้ตื้อแหนี่สิได้หลายตัวซีดเบ็ดนี่ได้ทีละตัวค่ะ ตากแดดจนกำพุ่นน่ะครั้งเที่ย พูนทงไร่ทงนาค่ะพี่น้องคลองประปาแถวบ้านสาววารินพูน งัวควายเต็มท้องนาอยู่พูน
ไปเลยไปไป
นู่น
ไป
นั่นไง ทางฝั่งนี้เพิ่นกำลังไถไถปลูกอั่น
ไป
ปลูกข้าวปลูกมะเขือเทศนะคะนั่นก็เป็นแปลงข้าวอีกแปลงหนึ่งก็เป็นแปลงมะเขือเทศนะคะข้าวนาปังนะคะพี่น้อง สาววารินก็ยืนถามบ่าวนางอยู่ในโฮมนี่แหละค่ะเป็นตากล้องคือเก่า เสียงนกก็ปกปกปก พู้น
มันไม่ถูก
จะได้อยู่นี่บ่าวนางเป็นตาได้ต้มอยู่บ่
มันเป็นกระเป๋าของเด็ก
เป็นแผ่นอิหยังก็ลอยอุงลุงอิงลิงอยู่นี่ ขี้ตัวเด้ ขี้กระลืนน้ำ อืม อืม บ้านนอสิค่ะพูดพี่น้อง อืม เจ้าหดน้ำอัน หดน้ำมะเขือเทศ หดน้ำมะเขือเทศเกี่ยวหญ้าคาอยู่เพิ่นก็มีค่ะพี่น้องพู้น เพิ่นเกี่ยวหญ้าคา เกี่ยวหญ้าคาเขาหดน้ำมะเขือเทศ
ป้าแกะให้หน่อย
ตอนประมาณสามโมงเช้าสี่โมงเช้าค่ะพี่น้องค่ะ
มาหน่อย แกะให้หน่อย
ค่ะพี่น้องบ่าวเน่าหมุนมาอีกแล้วค่ะพี่น้อง มาอยู่โค้งวันนี้เอ้า เด้ๆอีบอกมื้อนี้บ่าว
คาดว่าน่าจะได้เด้อีสาน คาดการณ์ว่า
นั่งชิดเลยพี่น้อง ตามาโดข้องป้าป๋าค่ะพี่น้อง มาตอดให้ตื่นเต้นแล้วก็หนีจ๋อมบ่ โอ้ยมาซีดเบ็ดกับไรเบ็ดดอกค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยมาแวะเอาปลาเอาบัวอยู่ปลาบัวค่ะนี่ ซีดเบ็ดกับอะไรมิแต่ลุดก็ลุดค่ะ มันเก็บบัวดีกว่าพี่น้องอย่างนั้นก็มียังติดมือนี่บัวแก่ๆได้ค่ะนี่ มาเด้อไปสิมาเก็บบัวผุนปลาบัว บัว เก็บมาบัวนี่แหละค่ะพี่น้องบ่ได้ปลาก็สิเอาบัว ได้แล้วค่ะทุกคนนี่ได้พ่อกินแล้วสาววลินสิเมื่อได้บานนี้ค่ะ <laughs> นี่ ได้พ่อกินแล้ว คุณ เอาละค่ะสาววลินเสียออกเมื่อแล้วบ่ได้ปลาก็ได้ ผักบัวจ้า อย่าลืมนะคะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe สาววลินอินดี้ไว้นี่เด้อ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบาย